สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นิสสัน ออโต้ แกลเลอรี่ เอมอร์ สาขาอ่างทองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมมาแนะนำให้กับลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนิสสันเราค่ะ เรามีกิจกรรม Long Run Test Drive ที่จะพาทุกท่านไปทดลองขับรถ Nissan KICKS e-Power และ Nissan NAVARA ค่ะ ซึ่งทริปนี้ฟรีตลอดทั้งงานและก็ตลอดทั้งวันเลย โดยในกิจกรรมของเรานะคะ จะพาลูกค้าเนี่ยไปท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ต่อด้วยการไหว้พระหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไล และนะคะพาไปรับประทานอาหารที่ร้านอากาศคาเฟ่นะคะ และต่อจากนี้นะคะเราจะไปพบกับลูกหมู2ตัวของเราที่อร่อยที่พิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์สุพรรณบุรีได้เลยค่ะ
โอ้โห เราถึงแล้วเป็นไงคะน้องออฟ
ใหญ่โตมากเลยสวยงามมากเลย
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วว่าเราใหญ่แล้วนะเรามาเจอมังกรสวรรค์นะคะใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะเดินเข้ามานะคะจะมีร้านค้าหลากหลายให้เลือกใช้บริการได้เลย
ใช่ค่ะแล้วภายในศาลเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้สักการะบูชามากมาย
เดี๋ยวเราจะต่อไปที่ที่2กันค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานที่ที่2นะคะตรงนี้นะคะเป็นวัดป่าเลไลนะคะเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดสุพรรณและนักท่องเที่ยวนะคะที่ต้องมาใช่ไหมคะคุณออฟ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเชิญมาเคารพสักการะนะคะวิหารวัดหลวงพ่อโตนะคะตรงนี้เราเข้าไปสักการะกันเลยนะคะ เป็น
อุ้ยหิวจังเลยอะครับ
ไงคะ โอ้ยหิวแล้วเหรอคุณออฟถ้ายังไงเดี๋ยวอย่างนั้นเราไปที่ที่3กันเลยนะคะที่ที่3เป็นคาเฟ่อากาศนะคะตรงนั้นบรรยากาศดีมากแล้วก็อาหารอร่อยมากค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเค
ถึงแล้วนะครับนี่คือที่ที่3นะครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
สวยงามมาก
สวยงามทุ่งดอกไม้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปต่อนะคะไปทานอาหารกันด้านในกันเลยนะคะ
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับทริปเที่ยว
สนุกมากเลยค่ะคือแบบตื่นเต้นมากเลยแต่ละที่ที่ไป
โอ้โห
แล้วเป็นไงอิ่มใช่ไหม
นะคะ
อิ่มมากเลยค่ะ
โอ้สุดๆค่ะวันนี้สนุกมาก
วันนี้เที่ยวทั้งวันเที่ยวฟรีตลอดทั้งงาน อย่าลืมนะคะ ท่านที่สนใจนะคะสำหรับกิจกรรม Long Run Test Drive ของเราติดต่อผ่านข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และพบกับพวกเรานะคะนิสสัน ออโต้แกลเลอรี่สาขาอ่างทองค่ะ
บ๊ายบาย